ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็เดี๋ยวทางอาจารย์เบญจาจะพานักเรียนมาสาธิตก็ก่อนผมจะขึ้นก็เรียนเชิญอาจารย์เบญจาช่วย สาธิต เชิญเลยครับอาจารย์ ระหว่างนี้ประกาศนิดนึงครับที่บูธของสสวพสกวนะครับบูธต่อยอด .com นะครับตรงทางออกเรามีแบบสอบถามให้นะครับก็เป็นการประเมินนะครับว่าท่านมาดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างหน่วยงานไหนหรือใครสนใจไปใช้ประโยชน์แล้วก็ได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนท่านไปรับแบบสอบถามได้ที่บูธนะครับแล้วก็ขอแบบสอบถามส่ง เราจะมีซีดีให้ และสำหรับซีดี รายวิชานี้ทั้งหมดเราแจกให้ทุกท่านแล้วนะครับอยู่ในซีดีที่ต่อยอด .com จะมีรายวิชาเนื้อหาหลักสูตรที่เป็นฉบับเต็มของวิชานี้ทั้งหมดเลย รวมถึงอื่นที่เกี่ยวข้องท่านสามารถไปพิมพ์ไปพิมพ์นะครับซึ่งเป็นฉบับเต็มที่มีมากกว่าเล่มที่ได้ถ่ายสำเนาให้กับท่าน นะครับท่านสามารถที่จะไปถ่ายสำเนาแล้วไปพิมพ์มาออกมาได้ครับเรียนเชิญอาจารย์เบญจาตามเชิญครับอาจารย์เชิญ
สวัสดีค่ะ หนูมาจากโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออก 1. กำหนดเป้าหมายสำคัญที่แน่นอน 2. มีความเชื่อมั่นในตนเอง 3. มีนิสัยประหยัดอดออม 4. มีความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำ 5. มีจินตนาการ 6. มีความกระตือรือร้น 7. มีการควบคุมตนเอง 8. ขยันขันแข็งอดทน 9. มีบุคลิกภาพที่ดี 10. ความคิดถูกต้องเที่ยงตรง 11. มีจิตใจจดจ่อ 12. มีความสามัคคี 13. มีความล้มเหลวเป็นบทเรียน 14. มีความใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 15. รักเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือสังคม 16. ใช้กฎทองคำอยากให้เขาทำอะไร ต้องทำสิ่งนั้นกับเขาก่อน 17. ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงและลักษณะนิสัยไม่ดี 18 กตัญญูต่อพ่อแม่ ต่อผู้มีพระคุณ และต่อแผ่นดิน
เยี่ยมยอดเยี่ยมมากเลยครับน้อง
ขอบคุณค่ะ
ๆครับนักเรียนดีๆมีความสามารถก็มาจากครูดีนะครับมาจากผู้บริหารที่ดีตรงนี้ก็ฝาก